อ่าตอนนี้เข้ามาเริ่มกันเกี่ยวกับการแปลง State Diagram เป็น VHDL นะครับ จากวงจรนี้เป็นวงจรตัวอย่างแล้วกัน เราจะเห็นว่ามันมี input input คือตัวเดียวคือ x ใช่ไหม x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  คือ x เป็น หนึ่ง กับ ศูนย์ แค่นั้น ส่วน output ก็จะมีเป็นคือ z ใช่ป่ะ ก็คือไอ้ส่วนเนี่ย หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง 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 หนึ่งไอ้พวกนี้จะเป็น z เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่ามี input หนึ่ง ตัวกับ output หนึ่ง ตัว คือ input ก็คือ z output คือเอ้ย input คือ x output คือ z แล้วก็อาจจะมีวงจร clock กับ reset อืม ประมาณนั้น clock กับ reset คือต้องใส่ตลอดเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เหมือนกับให้มันเป็นตัวเพาสัญญาณ สักอย่างหนึ่งแล้วคอยตัดสัญญาณ มาดูการเขียนวงจรเลยดีกว่า การเขียน VHDL อย่างแรก อย่างแรกการเขียนตั้งแรกเราต้องต้องอ้าง library ก่อน คือ library I E E E I triple E แล้วก็ semicolon ปิด แล้วก็เขียนว่า use i triple e dot std logic แล้วหนึ่งหนึ่งหกสี่ dot o dot r อันนี้คือต้องจำอย่างเดียว สองบรรทัดแรกคือต้องจำ เสร็จปุ๊บ เรามาดู syntax บรรทัดที่ สี่ ถึงบรรทัดที่ แปด อันนี้ entity ก็คือเหมือนกับเป็น syntax ของมัน แล้วก็ตามด้วยชื่อ เราจะเขียนชื่ออะไรก็ได้ อันนี้ให้เป็นชื่อ xm sfm molly มันคือการสังเคราะห์วงจร แล้วก็เขียนชื่อเสร็จปุ๊บก็ is ตามด้วย syntax ไอ้พวกสีฟ้าเนี่ย syntax ต้องจำ port port ก็คือเหมือนกับเราเราเปิด port มาแล้วข้างในเนี่ยมันจะเป็นคำชุดคำสั่งเป็น input เป็น output ประมาณนั้น แล้วก็ end end ด้วยชื่อชื่อของ entity ที่เราเปิดไว้อ่ะ port เมื่อกี้เราบอกว่ามี input เป็น x ใช่ป่ะ แล้วก็มี output เป็น z input เราก็ต้องเขียน x ตัวหนึ่ง แล้วก็เขียนว่า input std logic แต่อืมแล้วก็ output คือ z z แล้วก็เขียนว่า output ด้วยตรงนี้ เป็น std logic vector อีกอย่างหนึ่ง output เราต้องเขียนว่าสาม down to ศูนย์ด้วยสาม down to ศูนย์ก็คือ สี่ บิต แล้วเกิดเป็น สาม บิตก็คือสอง down to ศูนย์ สอง บิตก็คือหนึ่ง down to ศูนย์ หนึ่ง บิตก็ไม่ต้องเขียนมั้ง น่าจะนะ เพราะว่าไม่รู้จะเขียนอะไรไง คือคือ x x เขียนว่า x มีแค่ศูนย์กับหนึ่งมันไม่เขียน ส่วน z เป็นสี่แล้วก็ต้องเขียน ทำไมถึงเขียน z เป็นสาม down to ศูนย์ เพราะ z z นี่ z มันมีสี่ตัวใช่ไหมสี่บิต ก็เลยต้องเขียนสาม down to ศูนย์ก็คือสี่บิตนั่นเอง อันนี้ก็คือการประกาศในพอร์ต ประกาศ input output โอเค เราต้องดูใน state diagram หรือวงจรก่อนว่ามันเป็น output กี่ตัว input กี่ตัว ต่อมา architecture สีฟ้าคือ syntax ไอ้ส่วนอันนี้มันจะเขียนให้เองใน ถ้าเกิดเขียนใน Xilinx มันจะเขียนอะไร behaviorals ให้แล้วก็ตามด้วยชื่อของ entity บางทีมันจะเขียนว่า b e h แล้วก็ v แค่นั้นก็ไม่เป็นไร เขียนยังไงก็ได้ มันคือการประกาศชื่อเฉยๆส่วน type type state ก็คือชนิดไอ้พวกสถานะ มันเป็น syntax ที่เราต้องเขียน มันมีกี่ตัวไอ้ type state นี่ก็คือ s s ต่างๆ เราต้องมาดูที่ state diagram เรา state state diagram เรามี S ศูนย์ S หนึ่ง S สอง S สาม ใช่ป่ะ มันมี สี่ ตัวแล้วก็เขียนเข้าไปใน type type state is type state is ก็คือ S ศูนย์ S หนึ่ง S สอง S สาม แล้วก็ semicolon ปิดซะ อ่า ส่วนตรงนี้ signal P R state แล้วก็ N X P R ก็ next state P P P R P R น่าจะย่อมาจาก present state N X ก็ next state แล้วก็ state อันนี้เขียนไว้ ต้องเขียนทุกครั้ง มันก็เป็น syntax fix ที่เราต้องเขียนในไอ้พวก state diagram อย่างนี้ อืม ไอ้ตรงเนี้ย อ่าจบไปแล้วอืมทำไมนี่ตรงนี้ ตรงนี้ต้อง fix ส่วนตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นเหมือนกับสัญญาณ clock เป็นเป็นส่วนของสัญญาณนาฬิกา เราต้องจำ syntax ตรงนี้ไว้ เอา เอาแบบว่าสอนให้จำไปเลยนะ ไม่ต้องสอนให้เข้าใจ เพราะไม่เข้าใจเหมือนกัน เหมือนพวกวงจรมันต้องมีไอ้ตัวเนี้ย process reset clock แล้วก็ begin if reset อะไรพวกนี้ตรงเนี้ยจำไว้เลย จดเข้าห้องสอบไปเลย ทุกครั้งที่เขียนต้องมีตัวนี้ เขียนหลังจากประกาศ signal แล้วก็ begin แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วก็ end process ปิด โอเค ต่อมาเราจะมาดูการการเชื่อมโยงระหว่างสถานะคือ state แล้วก็ arg ing x เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ x ใช่ป่ะ process x เป็น หนึ่ง ก็จะเปลี่ยนสถานะ x เป็น ศูนย์ ก็จะอยู่ที่เดิมจากรูป แล้วก็ I P R state เนี่ยแล้วก็เอามาจากข้างบนที่เราประกาศเมื่อกี้ อย่างแรกเลย case P R state อันนี้จำรูปแบบไว้ เราแค่เปลี่ยนในตรงนี้เฉยๆ เพราะตรงนี้มันจะเหมือนกันหมด ให้จำรูปแบบหลักๆไว้เลยคือตรงเนี้ย begin แล้วก็ตามด้วย x แล้วก็ตามนี่ begin case ใส่เคสปุ๊บ มันก็จะมีอยู่ประมาณสี่มั้งสี่อัน คือเมื่อ s เท่ากับศูนย์เนี่ย เมื่อ s ศูนย์ s ศูนย์แล้วก็ดูเงื่อนไข x เป็นหนึ่งก็จะ next state ก็คือไป s หนึ่งก็ดูตามรูปแบบ s ศูนย์ใช่ป่ะ s ศูนย์เมื่อ x เป็นหนึ่งมันก็จะไปที่ s หนึ่งเราก็เขียนเป็น V H D L ได้อย่างนั้น อืมอืม
ไอ้เรื่องเหี้ยเนี่ยไม่เข้าใจเลยแจ็ค
s ศูนย์ ถ้า x เท่ากับหนึ่งมันก็จะไป
ขอ
s หนึ่งโอเคนะ
เข้าใจแต่ผมรู้ทำไม
ส่วน s หนึ่ง s หนึ่งเมื่อ x เป็นหนึ่งก็จะไปที่ s สองอืมแล้วก็ s สองเมื่อ x เท่ากับหนึ่งก็จะไป s สามส่วน s สามเมื่อ x เท่ากับหนึ่งก็จะไปที่ s ศูนย์ก็คือตามรูปแบบนี้เลยเนี่ย s ศูนย์เมื่อ x เป็นหนึ่งไป s สอง s ไป s หนึ่ง s หนึ่ง x เท่ากับหนึ่งไป s สอง s สอง x เท่ากับหนึ่งไป s สาม s สาม x เท่ากับหนึ่งไป s ศูนย์ส่วนไอ s ศูนย์เนี่ยเมื่อเป็นศูนย์มันก็จะเข้าตัวเองเหมือนเหมือนกับว่าวงไอภาษามันรู้ด้วยตัวเองว่าถ้าเกิดมันเป็นเป็นศูนย์มันต้องไม่ไปไหน มันก็เลยไม่เขียนไว้ประมาณนั้นนะ เท่าที่ดูด้วยตัวเอง ก็จบแล้วการการเขียน when การเชื่อมโยง x ไปหา s ไปหาสถานะใหม่ แล้วทีนี้มันมี output ด้วยใช่ป่ะ output ก็ถ้า s เนี่ย s ศูนย์ x เป็นหนึ่ง z จะต้องเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิด s ศูนย์ x เป็นศูนย์ z ก็ต้องเป็นหนึ่ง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 ก็เอามาเขียนเป็น V H D L ได้อย่างนี้ ก็เหมือนเดิม syntax process แล้วก็ x P R state อันนี้เป็น syntax หมดจำให้หมดเลย เราเปลี่ยนแค่ when เฉยๆ มันเป็นการแก้โค้ดที่ทำให้ดูง่ายๆเฉยนะ แล้วก็ when เมื่อ x s ศูนย์ดูที่ s ศูนย์ถ้า x เป็นหนึ่ง x เป็นหนึ่ง z จะต้องเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งก็ x เป็นศูนย์ x เป็นหนึ่งใช่ป่ะ z ก็เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งก็เหมือนกัน ส่วนนี้อันที่สองเมื่อถ้าเกิดมัน x มันไม่ใช่หนึ่งใช่ป่ะ z ก็ต้องเป็นหนึ่ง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 นะ นี่ไงมันไม่ใช่หนึ่งก็คือเป็นศูนย์ z ก็ต้องเป็นหนึ่ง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 โอเคอ่ามาดูอันที่สองถ้าดูที่ s หนึ่ง s หนึ่งถ้า x เป็นหนึ่ง z ก็จะไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์แต่ถ้าไม่ใช่ก็เป็นหนึ่ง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 อ่ามาดูที่ s หนึ่ง s หนึ่งถ้า x เป็นหนึ่ง z จะเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์แต่ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือเป็นศูนย์ใช่ป่ะ มันก็จะวนเข้าตัวเองก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือตามนี้แหละ อ่า s สามดูต่อไป S สาม S สาม ก็ที่ x เป็นหนึ่งปุ๊บ z ก็เท่ากับศูนย์ ศูนย์ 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 ก็ดูจากรูปเอาน่าจะรู้ S สาม นะ แล้วก็ถ้าเกิด S สาม เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งประมาณนั้น เสร็จแล้วไอ้ทุกครั้งเวลาเราเปิด if เราก็ต้อง end if อืมเราเปิด case เราต้อง end case เราเปิด process ต้อง end process แล้วเมื่อกี้เราเปิด architecture มันมี behavior ใช่ป่ะเราก็ต้อง end behavior เราทุกครั้งที่เปิดอะไรก็ต้อง end ตลอด end ตัวนั้นมันเหมือนเป็น syntax ว่าเปิดแล้วก็ต้องปิดด้วยประมาณนั้นนะ ก็จบแล้วไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ก็แค่สอนให้แก้โค้ดเอาไปใช้ได้ เฉยๆ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถเขียนภาษา VHDL ลงข้อสอบได้นะครับ